ดิฉันชื่อยายทองรวมคุณนาม บ้านตำบลลานดอกไม้อำเภอโกสัมพี จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ที่เริ่มต้นมานะพ.ศ. 32ข้าวโพดเขาปลูกข้าวโพดสมัยนั้นก็ยังปลูกกันไม่เยอะข้าวโพดอ่ะยังก็ปลูกกันน้อยที่ทำข้าวโพดแป้งน้อยฉันก็ไปป่าไปเอาข้าวโพดมาไปดูข้าวโพดเขาที่เขาปลูกกันนะก็เอามาทำอีกมาลองมาทำคืออีกทีนี้มันก็แปลกดี ก็เลยเอาเปลือกข้าวโพดมาทำมาเย็บ ก็ตอนแรกก็ ไป หักข้าวโพดมาจากไร่เขาแต่โดยไม่ได้ซื้อไปช่วยเขาหัก เอาเม็ดให้เขาเราเอาเปลือก เอามาก็มาตากแดดประมาณสัก1 แดดหรือ2 แดดแล้วแต่ข้าวโพดจะชื้นน้ำค้าง เอามานั่นเราก็เอามาเก็บใส่ถุงเก็บไว้แล้วเราก็มาทำ จะมีเปลือกมะพร้าวเป็นฐานนะคะ แล้วก็มีเปลือกข้าวโพดทำเป็นรูปต่างๆนะคะ แล้วก็มีแม็ก สำหรับกัดกระทงทำเป็นรูปอะไรเนี่ยใช่ไหมแล้วก็มีกาวสำหรับติดก้นกระทงทำเป็นสำเร็จรูป แล้วก็มีต้นหญ้า เขาเรียกต้นมุ้งต้นหญ้ามุ้ง ไปเก็บเอามาแล้วก็มาตากแดดให้แห้งแล้วก็มาย้อมสี แล้วก็มาแต่งกระทงแล้วก็มาทำดอกไม้แล้วก็เสียบแล้วมีธูปมีเทียน
อันนี้การทำตูดกระทงรูปเรือนะคะ โดยใช้ เนี่ยค่ะ เกิดจากมะพร้าวเรานี่แหละค่ะ
น้ำไหม
อย่างนั้นมันแตกอย่างนั้นแตกค่ะ
เนี่ยมันนิ่มค่ะ ก็ฉีกให้ได้ขนาดนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ ถ้าจะทำเป็นกลีบกระทงก็พับอย่างนี้อีกค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้หนีบให้เป็นกลีบกระทงอะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนอันนี้เสร็จแล้วค่ะ หนีบไปอย่างนี้ แล้วก็เอามาทำอย่างนี้ ก็ เอามาเป็นกลีบอย่างนี้ค่ะ แล้วเอาตัวหนีบ
นั่นแบบดาวแบบดาวต้องเย็บทีละชิ้น
อ๋อเอามาต่อกัน
ค่ะ
นะครับ
นี่คนพร้อม คนฮัดเข้ามา
อันนึงไม่อันนึง
มันเข้าไม่ได้
ได้
ฉีกกลาง
เดี๋ยวปุ๋ยเข้ามา
ไม่ฮะถ้ากันอยู่เปล่าทำแต่ฉันน่ะทำไม่ค่อยได้เพราะว่า
ขันจะเป็นลูกดาวเนี่ยเป็นลูกดาว
อ๋อเป็นรูปดาว ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็ต้องเย็บต่อกันก่อน
แต่อย่างนี้เย็บมนเลยนะคะอย่างนี้เย็บมนเลย
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องต่อ
ไม่ต้องต่อ
เย็บไปลูกแล้วไม่หัวใจเย็บแล้วเย็บไม่ดาว เย็บไปลูกแล้ว
พลิกหน่อยฮะพลิก ด้านหลัง นะครับ
ไปมันก็มีแล้ว
อันนี้การแต่งดอกหญ้าค่ะ
แต่งดอกหญ้า
ค่ะ
ตัดชืด นะครับตัดแล้วก็เสียบใช่ไหมฮะ
แล้วก็เสียบกาว
เสียบลงไป
ใช้กาวนะคะ
ใช้กาวตัวยึด
ใช้กาวลาเท็กซ์ค่ะ
ก็เสียบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะเสียบให้มันเต็ม ความสวยงาม
ให้แบบมันแปลกขึ้นมามันจะได้ขายดีว่างั้นแหละใจก็คิดมาทำเป็นรูปเรือก็มาทำเรืออีก นี่ก็ได้อีกอย่างแล้วนี่ดาวแต่ดาวเย็บง่าย เย็บดาวง่าย ดาวก็หัวใจเนี่ย
ส่วนในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ที่ให้มันมีรูปแบบที่มากกว่านี้ แล้วอันที่สองเรื่องของการ packing เรื่องของการ packing เรื่องของการประชาสัมพันธ์ เพราะว่า แล้วก็ในส่วนของเครือข่าย ที่เรา นำเข้ามาเรียนรู้ก็ สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็กระจายกันออกไปได้
มันคือเป็นกลุ่มที่เกิดจากกลุ่มธรรมชาติ เป็นการรวมตัวของกลุ่มกันโดยไม่มีเงินเป็นที่ตั้งในการรวมตัวกลุ่มเพื่อเผยแพร่แบ่งปัน การทำกระทงของแต่ ของสมาชิกนะคะ ผลิตณที่บ้านของสมาชิกทุกราย อันนี้คือการรวมกลุ่ม เวลาเราจะมีการขายหรือว่าการ อบรมเหมือนกับว่าเพิ่มเทคนิคการ กลุ่มนี้สร้างรายได้ให้กับ บ้านอมฤตเป็นจำนวนมากค่ะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีรายได้จากการทำกระทงเนี่ยค่ะ 1,178,000 บาทค่ะ ต่อปีค่ะ
พูดถึงกระทงเปลือกข้าวโพดของบ้านอมฤตนะครับ เป็น หมู่บ้านที่เป็นจุดกำเนิดของกระทงเปลือกข้าวโพดนะครับ ในส่วนของการสนับสนุนกลุ่มกระทงหรือชาวบ้านที่ มีอาชีพเสริมเกี่ยวกับการทำกระทงนะครับ เราก็ได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณ ด้านความรู้นะครับ ทุกๆเรื่องนะครับ โดยใช้งบประมาณของหมู่บ้านเอง และส่วนภาคราชการอื่นๆครับ ในการที่มาต่อยอดให้กับชาวบ้าน ไม่ว่าจะการเป็นการ รูปแบบใหม่ๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็จะไม่มีงานทำนะครับ อยู่บ้านก็จะเหงา แล้วก็ ผมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็น เหมือนผลิตภัณฑ์ที่ เทวดาหรือฟ้าประทานมาให้หมู่บ้านอมฤตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้เกิดรายได้กับชุมชนเป็นจำนวนมหาศาลต่อปีนะครับทำให้ทุกคนมีงานทำได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน และทำให้ชุมชนเข้มแข็งครับ
คือเราก็ไม่ได้หวงวิชาแค่อยากทำเมื่อก่อนเคยคิดว่าเราจะไปลงสงวนลิขสิทธิ์ แต่ความจริงเขาบอกว่าเป็นปัญญาภูมิชาวบ้าน หรือเขาไม่ให้ ทีนี้แล้วก็เขาก็เผยแพร่กันไปใหญ่เลยเนี่ย
ลานดอกไม้ใจดี จงรับปราณีฉันหน่อย หากว่าบุญฉันน้อยตาต้องลอยไปเสียไกลกันตาต้องลอยไปเสียไกลกัน รักก็แสนจะรักวันนี้ต้องจากกันไปนานวัน จงเห็นใจตัวฉันทุกวันละเป็นห่วงแต่เธอทุกเคยทุกวันละเป็นห่วงแต่เธอ ลานดอกไม้ใจดี จงรับประนีฉันหน่ อย หากว่าบุญฉันน้อยตาต้องลอยไปเสียไกลกันตาต้องลอยไปเสียไกลกัน รักก็แสนจะรักวันนี้ต้องจากกันไปหลายวันโปรดจงเห็นใจตัวฉัน ทุกวันละเป็นห่วงแต่เธอทุกเอ๋ยทุกวันละเป็นห่วงแต่เธอ เฮ้